เชื่อว่าหลายคนที่ดูวิดีโอนี้น่าจะเกิดความสงสัยแน่ๆว่าทำไมเจ้านกพวกนี้ถึงชอบเอาปากกระทุ้งกับต้นไม้และการที่มันทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้งพวกมันได้รับบาดเจ็บหรือรู้สึกปวดหัวบ้างไหมภายในสมองของมันยังคงอยู่ดีหรือเปล่าและการที่มันทำแบบนี้มีโอกาสที่ก้อนสมองของมันจะกระเด็นออกมาหรือไม่เดี๋ยวเรามารับชมคำตอบได้ในคลิปนี้
และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
เมื่อเห็นภาพเจ้านกตัวนี้ทำให้นึกถึงเสียงหัวเราะกวนๆอันเป็นเอกลักษณ์ของวูดดี้เจ้านกหัวขวานการ์ตูนหลังข่าวสมัยเด็กๆลอยเข้ามาในหัวและบอกได้เลยว่าใครทันการ์ตูนเรื่องนี้แสดงว่าคุณไม่เด็กแล้วนะ นกหัวขวานหรือ woodpecker เป็นนกในวงนกหัวขวานที่อยู่ในอันดับเดียวกับนกพรดกถึงแม้ว่ามันจะมีพฤติกรรมชอบเอาปากเจาะต้นไม้เหมือนกันแต่นกทั้งสองชนิดนี้จัดว่าอยู่กันคนละวงแต่ถึงอย่างนั้นเฉพาะนกในวงนกหัวขวานที่อาศัยอยู่ในป่าทั่วโลกยกเว้นที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์และมาดากัสการ์ก็มีมากกว่า239สายพันธุ์เข้าไปแล้วแค่เฉพาะในประเทศไทยก็มีสายพันธุ์นกหัวขวานมากกว่า36สายพันธุ์ตั้งแต่นกหัวขวานขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ซึ่งในอดีตประเทศไทยก็เคยมีนกหัวขวานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่2ชนิดคือนกหัวขวานอิมพีเรียลและนกหัวขวานปากงาช้างแต่ในปัจจุบันก็ได้หายสาบสูญไปจากประเทศไทยและทั่วโลกนานกว่า50ปีแล้วเนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันซึ่งในประเทศไทยก็ยังมีนกอีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อและรูปร่างคล้ายกับนกหัวขวานจนหลายคนอาจเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกัน นกกระรางหัวขวานที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ตามเสียงร้องของมันเป็นนกขนาดกลางที่มีสีสันสวยงามมีลักษณะเด่นตรงหงอนที่หัวที่คล้ายกับหมวกของพวกอินเดียแดงลำตัวมีลายขวางสีน้ำตาลอ่อนหรือขาวสลับดำตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าและมีสีจางกว่าตัวผู้เล็กน้อยพบได้ทั่วทั้งทวีปแอฟริกายูเรเชียและในประเทศไทยเป็นนกในวงยูพูพีดีเพียงชนิดเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนกชนิดนี้จะไม่ชอบอาบน้ำแต่จะเอาตัวคลุกทรายแทนการอาบน้ำแถมยังมีต่อมขับน้ำมันที่อยู่ใต้ขนที่จะปล่อยกลิ่นเหม็นออกมาเพื่อป้องกันตัวไม่ให้สัตว์อื่นเข้าใกล้และเนื่องจากอาหารหลายชนิดของนกกระรางหัวขวานเป็นสัตว์ทำลายพืชดังนั้นนกชนิดนี้จึงได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายในหลายประเทศซึ่งในประเทศไทยก็จัดเป็นสัตว์คุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 และอย่างที่บอกไว้ก่อนนะว่านกหัวขวานนั้นมีมากมายหลายชนิดแต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นนกหัวขวานคือมันชอบใช้ปากแหลมๆของมันโขกเข้ากับต้นไม้โดยความที่นกหัวขวานนั้นชอบอาศัยอยู่เพียงลำพังไม่อยู่รวมกันเป็นฝูงเหมือนกับนกชนิดอื่นๆชอบทำรังอยู่ตามต้นไม้เนื้ออ่อนโดยการใช้จะงอยปากแหลมๆที่แข็งแรงเจาะไปบนต้นไม้จนเป็นโพรงใหญ่ให้ตัวของมันเข้าออกได้อย่างสะดวกบางก็ทำรังจากต้นไม้ที่แห้งและตายแล้วขึ้นอยู่กับภูมิภาคและฤดูกาลซึ่งนกหัวขวานบางชนิดก็อาจทำรังตามต้นมะพร้าวหรือต้นปาล์มนกหัวขวานจะมีนิสัยหวงรังของมันมากๆหากมีนกหรือสัตว์ชนิดอื่นเข้ามาใกล้มันจะส่งเสียงดังขับไล่และเข้าโจมตีและการใช้ปากเจาะต้นไม้เพื่อทำรังยังเป็นการทำเครื่องหมายเพื่อแสดงอาณาเขตนอกจากการเจาะต้นไม้เพื่อทำรังแล้วนกหัวขวานยังเจาะต้นไม้ประเภทไม้ยืนต้นจนมีเสียงดังกังวานไปไกลคล้ายกับเสียงกลองเพื่อที่จะหาหนอนและแมลงที่ซ่อนอยู่ในเปลือกไม้และเนื้อไม้กินเป็นอาหารโดยมันจะใช้ลิ้นและน้ำลายที่เหนียวดึงหนอนและแมลงออกมากินซึ่งลิ้นของนกหัวขวานเมื่อยืดออกจะยาวมากๆคล้ายกับตัวกินมดจนไม่น่าเชื่อว่ามันจะเก็บลิ้นเอาไว้ในหัวเล็กๆของมันได้โดยลิ้นที่ยาวนี้จะถูกเก็บเอาไว้โดยการพันรอบหัวกะโหลกของมันและเก็บปลายลิ้นไว้ที่โพรงจมูกด้านในซึ่งการกินหนอนและแมลงยังช่วยกำจัดหนอนแมลงที่รบกวนการเจริญเติบโตของต้นไม้จนมันได้รับฉายาว่าหมอรักษาต้นไม้แต่บางครั้งมันก็เจาะเพลินมากไปหน่อยแทนที่จะเป็นการรักษากลายเป็นการทำลายซะงั้นอย่างเจ้านกหัวขวาน Pileated Woodpecker ซึ่งเป็นสายพันธุ์นกหัวขวานขนาดใหญ่ที่มีกำลังเจาะต้นไม้มากกว่าชาวบ้านเขาและมักจะเจาะต้นไม้จนเลยเถิดเป็นประจำมันสามารถเจาะต้นไม้ได้ต่อเนื่องนาน 1-2 ชั่วโมงหรือเอาปากกระแทกต้นไม้ได้เกือบ 15,000 ครั้งซึ่งมันลงทุนเจาะต้นไม้นาน 2 ชั่วโมงเพื่อจะกินมดกระจุกเดียวที่ใช้เวลากินเพียง 1-2 นาทีและบินไปหาต้นไม้ต้นใหม่และนกหัวขวานบางชนิดยังชอบสะสมเสบียงและชอบกินลูกโอ๊กเป็นชีวิตจิตใจ โดยมันจะใช้ต้นไม้เป็นคลังเก็บเสบียงของมัน Acorn Woodpecker หรือนกหัวขวานลูกโอ๊กจะเริ่มสะสมเสบียงเมื่อฤดูหนาวใกล้เข้ามา นกหัวขวานลูกโอ๊กจะอยู่รวมกันเป็นสังคม และจะเริ่มกักตุนลูกโอ๊กในยุ้งฉางที่สร้างจากลำต้นของต้นไม้หรืออะไรก็ตามที่ทำจากไม้ เช่นเสาโทรศัพท์หรือแม้แต่เสาบ้าน มันจะเจาะรูหลายพันรูเข้าไปในเปลือกไม้ที่ยังมีชีวิตหรือต้นไม้ที่ตายแล้ว และใช้ปากตอกลูกโอ๊กเข้าไปในรูที่มีขนาดใหญ่พอสำหรับลูกโอ๊กแค่ลูกเดียว ซึ่งมันจะไม่ตอกลึกเกินไปเพื่อให้ดึงออกมาได้ง่าย ซึ่งอาจมีลูกโอ๊กมากถึง 50,000 ลูกในต้นไม้ต้นเดียว เนื่องจากลูกโอ๊กจะถูกเก็บเอาไว้ในหลุมตื้นที่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก จึงดึงดูดสัตว์ชนิดอื่นให้เข้ามาขโมยอาหารของมัน นกหัวขวานลูกโอ๊กต้องแบ่งหน้าที่กันในการเฝ้ายาม เพื่อปกป้องอาหารในยุ้งฉางของมัน ให้มีอาหารที่มากเพียงพอ เพื่อเลี้ยงทั้งครอบครัวในช่วงหน้าแล้งที่ไม่อุดมสมบูรณ์ ทางนี้ทางนั้นแรงกระแทกที่นกหัวขวานใช้เจาะต้นไม้นั้นแรงมาก โดยจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 6 เมตรต่อวินาที และแรงที่เข้ากระทำนั้นคิดเป็น 1,000 เท่าของแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งจากภาพช้าพบว่านกหัวขวานสามารถเจาะต้นไม้ได้ 17 ครั้งใน 1 วินาที ซึ่งวันหนึ่งนกหัวขวานสามารถเจาะต้นไม้ได้มากถึง 600 ถึง 12,000 ครั้ง จึงทำให้มนุษย์เกิดความสงสัยว่า สมองของนกหัวขวานเหล่านี้ทนแรงกระแทกที่รุนแรงต่อเนื่องได้ยังไง ซึ่งจากผลวิจัยพบว่า สมองของนกหัวขวานนั้นห่อหุ้มไปด้วยกะโหลกรูปจานที่อ่อนนุ่ม แต่หนาแน่นและยืดหยุ่นเหมือนกับฟองน้ำที่ภายในเต็มไปด้วยอากาศที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกเอาไว้ นอกจากนั้นยังมีกระดูกที่ยาวกว่าปกติต่อมาจากลิ้นทำหน้าที่เหมือนเข็มขัดนิรภัย ช่วยยับยั้งการหดตัวอย่างรุนแรงของหัวเวลาเจาะต้นไม้ และสมองของนกหัวขวานนั้นแตกต่างจากของมนุษย์ที่จะสั่นไปมาเวลาเกิดการกระแทก แต่สมองของนกหัวขวานจะจับตัวแน่นอยู่ในกะโหลกมากกว่า เพื่อลดการสั่นสะเทือนของสมอง โดยลักษณะพิเศษที่สามารถเจาะต้นไม้ด้วยแรงกระแทกที่รุนแรง โดยที่ส่วนหัวและสมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือน นักวิทยาศาสตร์จึงใช้วิธีนี้นำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเพื่อผลิตหมวกกันน็อกสำหรับใช้ขับขี่ยานพาหนะเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ใครที่กำลังมองหาซื้อรถไว้ใช้ รถมือสองราคาถูกออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทสยามอินเตอร์การประมูล คลิกที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยครับ